ปืนล้างรถที่คุณใช้อยู่ปลอดภัยแค่ไหน คุ้มไหมที่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงอันตรายกับสายไฟระโยงระยางขณะล้างรถ ขอเสนอ ปืนล้างรถแบบไร้สาย Jimmy Car Washing Gun ไม่ต้องเสียบไฟ ใช้แบตเตอรี่ หมดกังวลเรื่องไฟรั่ว แรงดันน้ำสูงถึง 2.2 MPa ปรับความแรงได้ถึง 2 ระดับ มีหัวเปลี่ยนถึง 3 หัว ครอบคลุมทุกการใช้งาน สามารถดูดน้ำจากแหล่งน้ำได้ทุกที่โดยไม่ต้องต่อก๊อก มาพร้อมโหมด Eco ช่วยประหยัดพลังงาน ยิ่งไปกว่านั้น แถมฟรีกระเป๋าเก็บอุปกรณ์สีดำสุดคูล สามารถเก็บพกพาไว้ในรถได้อย่างสะดวกไม่กินพื้นที่ภายในรถ ทิ้งความยุ่งยากแบบเดิมไปได้เลย ถ้าคุณได้ลองใช้ Jimmy Car Washing Gun อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้เพื่อไม่พลาดชมไอเทมใหม่ที่เราจะมาลองใช้ให้ดูกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ